สวัสดีคนวันพุธค่ะ 9-16 สิงหาคมดวงจะเป็นอย่างไรดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ดูดวงไพ่ยิปซีเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท คนวันพุธลึกลับซับซ้อนอีกแล้ว ลึกลับซับซ้อนอีกแล้ว อย่าทำอะไรให้มันเข้าใจยากเข้าใจไหม ความลึกลับซับซ้อนอันนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยช่วงนี้ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แล้วก็คนอื่นเขาจะมองว่าเราเป็นไบโพล่านะจ๊ะ แล้วก็มีอะไรให้เลือกให้ตัดสินใจ สัญลักษณ์ของความลังเล สัญลักษณ์ของความโลเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจ จะซ้ายดีจะขวาดี มันเหมือนคนที่คลิกกลับไปกลับมาแล้วมันดิ้นไม่หลุดกับปัญหา เพราะฉะนั้นเข้าใจอะไรง่ายๆ ตัดสินใจโดยตรรกะและเหตุผลง่ายๆ ถ้าคุณคิดเยอะคิดมากคิดซับคิดซ้อนสุดท้ายวุ่นวายแล้วคุณจะเหนื่อยเอง อารมณ์ก็จะหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง สัปดาห์นี้เหนื่อยแต่ประสบความสำเร็จ 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน ต้องสู้แน่นอน บอกเลยไพ่7ไม้เท้าสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง มันก็คาดเดาไม่ได้ 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน การเจรจาเคี่ยวลากดิน การแข่งขันค่อนข้างสูง ศัตรูคู่แข่งก็ไม่ยอมอรุ่มอร่วยกัน เป็นงานที่จำเป็นต้องแข่งขันทำผลงานนะ แต่ คุณทำได้ เราคาดเดาอะไรไปก่อนล่วงหน้าไม่ได้ แต่เราเตรียมการดีๆ เตรียมแผนดีๆ แล้วทำของเราทำตัวเราให้ดีที่สุดแค่นั้นจบ แต่โชคดีอย่างหนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลืออยู่ ช่วงนี้เซนแม่นลางสังหรณ์แม่น รวมไปถึงมีคนคอยสนับสนุน และผลักดันคุณอยู่อย่างลับๆ อาจจะเป็นเพศตรงข้ามก็ได้ เรียนรู้ที่จะปรับตัวง่าย ปรับตัวได้ไว เข้าหาคนได้เก่งจะเยี่ยมมากๆ ความรักระมัดระวังคนที่โสดจะเป็นดวงเมียน้อย รักลับๆไม่สามารถเปิดเผยได้ คนมีเสน่ห์ก็จริง แต่มีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วก็ไม่ไหวป่ะ ดูดีๆ คนไหนโลเล คนไหนลังเล แลดูมี ลับลมคมในเปิดเผยไม่ได้หรือมีพิรุธเนี่ย คุณเชื่อด้วยสัญชาตญาณเลยนะ ให้ทายไว้ก่อนเลยว่าคนนั้นมีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันพุธมีเสน่ห์มาก ออร่ากระจาย ดูลึกลับซับซ้อน ดูน่าค้นหา ดูองค์รวมแล้วแบบ มีแต่คนอยากเข้าใกล้ ดูดีๆ ไม่เอาคนมีเจ้าของเตือนแล้ว การตั้งกำแพงไว้นะ ตั้งสเปคไว้บางทีก็เป็นเรื่องดี เพราะฉะนั้นอีกหนึ่ง keyword ที่จะบอกไม่เอาคนมีเจ้าของนะจ๊ะ พวกพ่อปลาไหลทั้งหลายเนี่ยน่ากลัว สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ระมัดระวังดีๆเด้อ ระมัดระวังดีๆเด้อ ไม่มีใครไว้ใจใครนะ ช่วงเนี้ย แฟนก็ไม่ไว้ใจคุณ คุณก็ไม่ไว้ใจแฟน เพราะมันลื่นมันไหลไปได้หมดไง แฟนคุณก็ช่วงนี้แหม พูดคล่องเป็นร่องน้ำจะเสน่ห์แรง ตัวคุณเองก็ดึงดูดคนเข้ามา จริงๆเนี่ย คนวันพุธนะ มันจะมีเรื่องของเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันเข้ามาเกี่ยวข้อง สัญลักษณ์ของไพ่พระสังฆราชินี หมายถึงเรื่องของการคบเพศเดียวกันก็ได้ เพราะมันเป็นไพ่ไบเซ็กชวล ประเด็นสำคัญจะคบเพศเดียวกันจะคบเพศตรงข้ามไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เอาตรงๆ อย่านอกใจแฟนก็พอ แล้วอย่าคบคนมีเจ้าของก็พอ นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีอะไร การเงินนะ ฟุ่มเฟือยสุดๆ เงินเนี่ยไม่เคยติดขัดเลย รับซ้ายจ่ายขวาหมุนเงินคล่องตัวหมุนเงินสนุกสนาน แต่คนวันพุธได้เงินมาง่ายหมดง่ายได้เงินมาไวหมดไว แต่ในสัปดาห์นี้มีโอกาสจะถูกหวย บอกเลยว่าคนวันพุธมีโอกาสจะถูกหวย ถูกไม่เยอะแต่ถูกนะ บอกได้เลยว่าถูก แล้วตัวเลขเนี่ยมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปไหว้ศาลเจ้าไปขอพรจากศาลเจ้า พระโพธิสัตว์กวนอิมให้โชคให้ลาภ แล้วช่วงนี้จะสามารถได้ไปในสถานที่แปลกๆ หรือไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่นศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญทางศาสนาบางอย่าง สุขภาพระมัดระวังมดลูกรังไข่ปัญหาที่เกี่ยวกับช่องท้อง คุณผู้ชาย ระมัดระวังตับไตต่อมลูกหมากหรือต่อมมวกไตสักนิดหนึ่งนะคะ ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำดื่ม เติมน้ำมันตะเกียง อะไรที่เกี่ยวกับน้ำ อะไรที่เกี่ยวกับของเหลว มันจะทำให้สิ่งที่ยากจะค่อยๆคลี่คลายหรือมีความสำเร็จง่ายขึ้นราบรื่นขึ้น การเจรจาที่เคี่ยวลากดินหรืออะไรที่มันเหนื่อย ไม่ค่อยได้รับความร่วมมือ คุณลองมูเตรูขอพรพระแม่ลักษมี หรือคนที่มีเชื้อสายจีนขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมเสริมดวงก็ได้จ้า เลขมงคลคือเลข2และเลข7สีมงคลคือสีฟ้าและสีขาวค่ะ